มีคำคำหนึ่งที่เราจะได้ยินเคยได้ยิน บ่อยๆแต่เราฟังผ่านนะ ว่าใดเห็นทุกข์เมื่อนั้นเห็นธรรม เห็นทุกข์แล้วจึงเห็นธรรมอะไรเงี้ยเราคงเคยได้ยินใช่ไหมจ๊ะ ใครเคยได้ยินบ้างโอ้นักเรียนยกมือกันพึบพับเลยนี่นะ เห็นทุกข์แล้วจึงเห็นธรรม มันก็มักจะเป็นอย่างนั้นนะเหมือนท่านยสกุมารนี่ไง วุ่นวายวุ่นวายวุ่นวายที่นี่วุ่นวายจังหน่อยไหมจ๊ะ ที่จริงคนเราได้เจอความทุกข์ทุกวันนะ แต่ว่า มันชาชินไปแล้ว นี่นะนี่ก็มันก็เป็นปกติอย่างนี้นะ วันๆเจอแต่เรื่องเดิมๆนี่นะ มันก็เลยชินนะ <laughs> ตั้งแต่ทุกข์จากความหิวเนี่ย จากความไม่สะอาดของร่างกายแล้วเนี่ย แต่เราคุ้นเคยนะ ทุกข์จากการเจ็บ เจ็บพอทนได้นะแล้วก็ยังไม่รู้สึกอะไรนะ จะเห็นกันจริงๆใจตอนที่ ทนไม่ได้เนี่ย <laughs> เจ็บจนทนไม่ได้นะ <laughs> นี่เนาะ แต่ว่าคำว่าเห็นทุกข์นี้ต้องเห็นในระดับที่ อยากตายนะ โอ้ไม่อยากอยู่แล้วไม่อยากมีชีวิตอยู่อย่างนั้นอย่างนี้อะไรเนี่ยบางทีเรื่องเล็กๆกลายเป็นเรื่องใหญ่นะ อะไรล่ะ ผิดหวังจากความรักเงี้ย ที่จริงโชคดีนะ เราจะได้สบายๆไม่มีพันธนาการชีวิตบางคนคิดไปฆ่าตัวตายอะไรอย่างงี้นะ หุ้นตกที่จริงไม่น่าจะเกี่ยวเลยนะแต่เราไปเล่นหุ้นเยอะเลยนะโอ้นี่เยอะอย่างงี้นะเป็นต้นเนี่ยนะ คิดจะฆ่าตัวตายอีตอนนั้นนี่นะ เป็นจังหวะที่ดีทีเดียวนะ คือมันจะเบื่อสุดขีดเลยนะ มันเบื่อเบื่อ อยากมีชีวิตอยู่ไม่อยากได้อะไรตอนนั้นอ่ะ อีตอนไม่อยากได้อะไรนี่แหละใจมันปล่อยวางแล้ว นี่นะ เมื่อใดเนี่ยเราไม่อยากได้ในสิ่งใด เราจะได้เข้าถึงธรรมกายโดยเร็วพลัน เมื่อใดเนี่ยนะ ใจเราไม่อยากได้ในสิ่งใดไม่เอาไอ้นั่นก็ไม่เอานี่ไม่เอาคนสัตว์สิ่งของอยากตายอย่างเดียวเนี่ยนะ นี่นะ ตอนนั้นน่ะใจว่างๆเราต้องชิงช่วงนะ ก่อนที่จะเชือกจะไปเชื่องช่วงชิงไปก่อน เอาไปผูกคอนะ <laughs> เอาตอนเกิด นิพพิทาพอดีพอดีนะกำลังเบื่อหน่ายสุดขีดนะ <laughs> จะให้เลยเกินขีดนะ ไปนั่งธรรมะเลยไปนั่งหลับตาเลยนะ แปลกใจของเราเลยนะ พอใจเราปล่อยวางว่างๆและมันจะไม่ว่างตรงกลาง ถ้าใจว่างเมื่อไรนี่นะ ถ้ารู้สึกมันว่างๆไม่ติดอะไรแล้ว แล้วมันจะไม่ว่าง มันจะมีอะไรมาให้ดูนะ ตรงนั้นนะ จะดูได้ดูดวงมั่ง มีดวงมาให้ดูมั่ง มีองค์พระมาให้ดูมั่ง ที่ต้องว่างๆนั่นแหละ แม้ใจเราจะ ไม่ว่างแล้วตรงกลางมันจะเห็นชัดเลย นี่จ้ะ เห็นทุกข์และเห็นธรรมก็ทำกันอย่างนี้นะต้องอย่างนี้นะไม่ใช่ไปผูกคอตายนะ เราทบทวนบุญมาถึงตอนหล่อพระเจ้าแล้วพระบรมพุทธเจ้าแล้ววันนี้ จะมาถึงช่วงหล่อเสร็จแล้ว ช่วงอัญเชิญพระบรมพุทธเจ้าไปประดิษฐานภายในมหาธรรมกายเจดีย์ซึ่ง ยังสร้างได้ส่วนหนึ่งนี่นะจ๊ะติดตามทบทวนบุญกันเลยจ้า